สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสิมาตามฮอย เพลงฮอย อะไรวะ ฮอยกอด
ภูยอดรวย
ภูยอดรวย ของน้องบิวจิตรฉรีญาเด้อค่ะ มื้อนี้เพิ่น เขาเอิ้นว่าหยังฮะ
เปิดซิงเกิลใหม่
มื้อนี้เพิ่นเปิดซิงเกิลใหม่ ปล่อยเพลงมื้อแรกค่ะ เพลงฮอยกอดภูยอดรวย เฮาก็เลยสิมาตาม ตามฮอยเพลงนะคะ เดี๋ยวสิพาไปหม้อง ไปเบิ่งหม้องเพิ่นถ่ายมิวสิก งามงามอยู่ในมิวสิก เข้าไปเบิ่งได้เด้อค่ะพี่น้อง เพลงฮอยกอดภูยอดรวยของน้องบิวจิตรฉรีญาบุญธรรม
แม่กอกสร้างสิได้ไปหาเห็ดจักเทื่อ
แม่น่ะไปบอกที่ว่ามื้ออื่นแล้วเอามาให้ คนไทยลงคือคือจะได้ มาแต่หาเฮ็ด
ข้อยไปยามใดก็นอนให้เบิ่งกัน
ลงคลิปนะ
อยู่อั่นคลิปอยู่หน้าเรือนน่ะ
ห้วย มันเป็นห้วยเนาะ โอ้โฮ ว้าว โอ๊ย มันก็แข็งแรงอยู่ ฮอดแล้ว ฮอดแล้วค่ะ มีบุญอีหลีพี่น้องเอ๊ย มาฮอดแล้ว นั่นเด้ ไอ้ต้นมีจักคัน
แม่แม่ ลูกเอาเงินแบงค์แบงค์ซาวมา
เดี๋ยว มีกี่คัน มี
จอดไว้น่าสิให้
มาฮอดแล้วค่ะพี่น้อง แต่ลงจากรถได้ เห็ด <laughs> เก็บเห็ดก่อนค่ะ เห็ดระโงกอยู่หม้องอันนี้พอดีเลย ไข่มัน เห็ดระโงก เทื่อแรกในชีวิตที่เห็นเห็ดระโงกเกิด
เออ แม่หาแล้ว
เทื่อแรกในชีวิตค่ะ เพื่อนเดินทาง ไป หันมาแหน่ มากับแม่ฝ้ายค่ะ
สวัสดีจ้า
<laughs> อยู่หม้องจอดรถพอดีเด้อพี่น้อง เห็ดระโงกค่ะ
หกตัวลอย หกตัวลอยหกตัวลอย
ออกมาก่อนค่ะ จั่งสิมีตัวซื้อ <laughs> เพิ่นก็สิมีขายของอยู่แถวข้างหน้านำค่ะ ทางเข้า มื้อนี้วันเกิดพ่อน้องวีต้าค่ะ เลยพาเพิ่นมาทำบุญอยู่วัดภูยอดรวยค่ะ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นี่ค่ะ เรานั่งท่าไปไหว้องค์พญานาคดำบ่ องค์ปู่องค์ดำบ่ ปู่องค์ดำ นี่ค่ะ หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องจุดเพิ่นขายของค่ะ เดี๋ยวแม่น้องวีต้าสิมาบอกตัวดีๆพร้อมเด้อค่ะมื้อนี้ รอติดตามให้จบคลิปนะคะ เพิ่นก็สิมีหม้องบูชาเอาดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พญานาคองค์ดำนะคะ หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องกราบสักการะเพิ่นค่ะ มีคำบูชา มีเครื่องถวายค่ะ บรรยากาศหม้องก็สิ บรรยากาศดีแรงค่ะ ก็เป็นเหมือนน้ำตกอะค่ะ น้ำตกไหลลงมา นี่ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ไปเห็นไปเบิ่งสันสันปลาย เห็นเบิ่ง
อืม ก็สิเป็นธูปของแม่น้องวีต้าจุดเด้อค่ะ เบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะพี่น้อง เผื่อพี่น้องได้ไปเสี่ยงโชค มีโชคมีลาภกับแม่น้องวีต้าค่ะ ขอพรกับพระองค์ดำค่ะ หลวงปู่องค์ดำ ขอให้ลูกมีโชคมีลาภเด้อหลวงปู่เอ้ย ลูกตั้งจิตแน่วแน่ที่สิมากราบสักการะบูชาปู่องค์ดำมื้อนี้ ก็จนมาฮอดจอดถึงค่ะ ลูกขอโชคขอลาภแหน่เด้อหลวงปู่เอ้ย ตอนนี้เราก็สักการะหลวงปู่องค์ดำเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบริเวณรอบๆค่ะ มื้อนี้เป็นวันปกติ มื้อนี้เป็นวันอังคารค่ะ วันธรรมดา คนก็สิบ่ค่อยหลายปานใด คนเพิ่นก็สิหลายช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ป๊าป๊า เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งข้างบนที่เพิ่นเป็นเฮ็ดเป็นฝายแม่นบ่เจ้า
นี่
ทำเป็นฝายค่ะ เราสิย่างขึ้นไปข้างบนหม้องตรงหัวพญานาคค่ะ ที่เป็นอยู่ทางหลังนะคะพี่น้อง เราก็สามารถย่างขึ้นมาได้อ้อมข้างๆมาค่ะ
เหมือนหินเปื่อย เหมือน นั่นเลยบึงกาฬเลย
อืม นี่ค่ะเป็นฝายค่ะ
เป็นปะ
ตรงนี้ ที่ไหลไปตรงหัวพญานาคค่ะ พี่น้อง สิเป็นหม้องนี้ ลงมาแล้วค่ะ เมื่อกี้นี่ขึ้นไปข้างเทิง ข้างบน ข้างบนนู่น ตอนนี้ลงมาแล้ว ท่าพระอาจารย์ค่ะ ได้มาแล้วค่ะพี่น้อง ท่าพระอาจารย์ เฮาสิมา อ่า เขาเอิ้นว่าหยัง บนเนาะค่ะ รอพระอาจารย์มาประมาณบ่ายโมงค่ะ ประมาณบ่ายโมง อืม ตรงนี้ก็สิเป็นหม่องเพิ่นขาย เหมือนวัตถุมงคลขององค์พญาองค์ดำเนาะค่ะ หลวงปู่องค์ดำ ก็จะมีหลายอย่างมีใครอยากซื้อกลับไปบูชาก็มาแวะได้เด้อค่ะ อยู่หม้องตรงหน้าองค์ปู่เลยค่ะ ตรงที่เราบูชาดอกไม้นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นมีดกริดแม่นบ่พ่อ จับให้หน่อย
หืม
เอาถอดออกให้หน่อย กริด เขาเอิ้นว่ากริดเด้อเนาะนี่เนาะแม่นบ่ ค่ะ ตอนนี้เราก็สิไปจุดธูปอีกหม้องหนึ่งเด้อค่ะ เป็นพญานาคแฝด พญานาคแฝดเพิ่นชื่อว่าสิงห์ทองกับสิงห์คำค่ะ เดี๋ยวเราสิไปจุดธูปขอพรขอโชคขอลาภนำเพิ่นค่ะ สิอยู่อีกฝั่งหนึ่งของพญาองค์ดำค่ะ พญานาคองค์ดำสิอยู่อีกฝั่งหนึ่งขององค์ปู่องค์ดำค่ะ เราย่างเข้ามาข้างใน นี่ค่ะ ก็สิเป็นหม้องพญานาค เพิ่นเป็นพญานาคฝาแฝดยังหนุ่มหนุ่มอยู่ค่ะ เป็นคำเล่าจากผู้ที่เพิ่นอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้อง เป็นพญานาคหนุ่มคู่แฝดสององค์ คือสิงห์ทองกับสิงห์คำนี่ค่ะ เดี๋ยวเราสิไปจุดธูปขอพรเพิ่นนะคะ ขอโชคขอลาภค่ะ
ถึงก่อนนะไปพุ่นไปพุ่น
เพิ่นชื่อหยังเกาะ
สิงห์ทองสิงห์คำปักแน่นะบนไฟหมองเทียนนะ
ค่ะ พี่น้องภารกิจมื้อนี้กะเสร็จสิ้นไปแล้วค่ะ มาขอโชคขอลาภกับอ่าหลวงปู่องค์ดำค่ะ วัดภูยอดรวยนะคะ ตามฮอยเพลง อ่าฮอยกอด ภูยอดรวยของน้องบิว จิตรฉรีญานะคะ ออกมื้อนี้วันที่สิบเก้ากันยาหกหกค่ะ แม่น้องวิตากะสิขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ มื้อนี้สิเดินทางกลับแล้ว ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภในคลิปนี้ของแม่น้องวิตาทุกๆคนเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย